บุญเก่าที่ส่งผลต่อชีวิตให้ได้รับโชคลาภ ชีวิตพลิกจากความจน กลายเป็นคนร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง โชคลาภหล่นทับร่ำรวย นี่แหละค่ะคือเส้นทางดวงชะตาของชาวราศีกุมผู้ที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับพลังแห่งบุญเก่าที่ติดตัวมา เปรียบเสมือนเสบียงบุญที่คอยเกื้อหนุน ทำให้แม้ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก ต้องล้มลุกคลุกคลานหรือแม้แต่ในวันที่มืดมิดที่สุดก็ยังมีแสงแห่งบุญส่องนำทางให้พบความหวังอยู่เสมอ ท่านที่เกิดในราศีกุมดวงชะตาในช่วงนี้กำลังเปลี่ยนผันเปลี่ยนจากความเหนื่อยล้าเปลี่ยนจากความรู้สึกติดขัด ไปสู่ความเบิกบาน ความร่ำรวยและความเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่เคยเป็นเหมือนหนี้กรรม สิ่งที่เคยเป็นพันธนาการ จะค่อยๆคลี่คลายออกไป เหมือนปมเชือกที่ถูกแก้ให้คลาย เหมือนเมฆหมอกที่จางหายเปิดฟ้าให้สว่างชัด
ดวงของท่านในห้วงเวลานี้เหมือนมีโชคลาภก้อนใหญ่กำลังเดินทางเข้ามา เหมือนฝนที่โปรยปรายลงบนผืนดินที่แห้งแล้ง ทำให้ชีวิตที่เคยแห้งผากกำลังจะชุ่มชื้นและเต็มไปด้วยความเขียวขจีรายได้รายรับและทรัพย์สินเงินทอง จะไหลมาไม่ขาดสาย มีโอกาสได้รับโชคแบบไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสได้ของขวัญจากบุญเก่า ที่ทำให้หัวใจท่านเต้นแรงด้วยความสุข หลายคนในราศีกุมเคยผ่านวันที่เหนื่อยยากเคยผ่านความรู้สึกเหมือนว่าชีวิตไม่เป็นไปตามหวัง ลงแรงเท่าไหร่ก็ดูไม่สมผล แต่เวลานี้แล้วค่ะ เวลาที่ดวงกำลังจะเปลี่ยนสิ่งที่เคยไม่ได้ จะกลายเป็นได้ สิ่งที่เคยเป็นเพียงความฝัน จะกลายเป็นความจริง โชคที่รอคอยจะเดินเข้ามา และท่านจะได้พบความร่ำรวยอย่างที่ใจปรารถนา โชคลาภที่หล่นทับในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นผลของบุญเก่าที่ท่านเคยทำเคยสร้างเคยตั้งใจอธิษฐานไว้ในอดีตบางคนอาจเคยช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลเคยทำบุญทานเคยแบ่งปันรอยยิ้มและน้ำใจ สิ่งเหล่านี้เองค่ะ ที่ย้อนกลับมาเป็นกำลังให้ชีวิต ส่งผลให้การเงินการงานและความเป็นอยู่กำลังพลิกเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น ดวงการเงินของท่าน จะมีทั้งรายได้จากงานประจำ รายได้เสริมรวมถึงโอกาสจากการลงทุนหรือการเสี่ยงโชค ที่มีแนวโน้มสูงว่าจะสมหวัง การเจรจาติดต่อค้าขาย จะประสบผลสำเร็จเกินคาดลูกค้าหรือคู่ค้าจะให้การสนับสนุนงานที่เคยชะงัก จะค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้า และจะนำผลกำไรกลับมาให้ท่านชื่นใจ นอกจากนี้ ในเส้นทางความรักก็จะสดใสขึ้น คนที่มีคู่จะเข้าใจและประคับประคองกันได้ดี คู่ครองจะกลายเป็นแรงใจและแรงผลักดัน ส่วนคนโสด จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่คนที่นำความสุข และความมั่นคงมาสู่หัวใจ เปรียบเหมือนเป็นคู่บุญคู่บารมีที่เคยผูกพันกันมา
สุขภาพของชาวราศีกุมในช่วงนี้จะค่อยๆดีขึ้นตามพลังใจที่เข้มแข็ง สิ่งที่เคยรู้สึกอ่อนล้า จะได้รับการเยียวยา ทั้งจากการพักผ่อนและจากการได้รับข่าวดี เมื่อใจสดใส กายก็แข็งแรงตามไปด้วย ทุกท่านที่เกิดในราศีกุม ขอบอกเลยค่ะว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้กำลังพุ่งแรงดุจเปลวไฟ บุญเก่าจะผลักดันให้ชีวิตพบความรุ่งเรือง ความสำเร็จจะก้าวเข้ามา โชคลาภจะโปรยปรายดุจสายฝนท่านเพียงแค่เปิดใจ ตั้งสติและพร้อมรับพลังแห่งบุญนี้อย่างมั่นคงเส้นทางแห่งความร่ำรวยกำลังรอท่านอยู่ เดือนกันยายนปีนี้พลังงานของชาวลัคนากุมเด่นชัดเรื่องการจัดระเบียบงานการบริหารเวลาและการวางระบบให้ทีมเดินหน้าอย่างแม่นยำคุณจะมองเห็นภาพรวมของโปรเจกต์ที่เคยซับซ้อนให้เรียบง่ายขึ้นจับประเด็นเก่งขึ้นรู้ว่าควรตัดอะไรออกและควรเพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อให้ผลงานไปถึงเป้าหมายได้จริงจุดแข็งของเดือนนี้คือความคิดเชิงวิเคราะห์ผสานกับความคิดสร้างสรรค์คุณสามารถนำสิ่งใหม่มาทดลองโดยไม่ทำให้เนื้องานสั่นคลอน จึงเหมาะกับการ redesign ขั้นตอนการทำงานปรับคู่มือปรับไทม์ไลน์และตั้งตัวชี้วัดความสำเร็จที่ชัดเจน เมื่อคุณลงมือทำอย่างเป็นระบบผู้ใหญ่และลูกค้าจะเชื่อใจมากขึ้นข้อเสนอที่ยื่นไปมีโอกาสผ่านได้รวดเร็วและมีงบประมาณรองรับดีกว่าที่คาด บรรยากาศในที่ทำงานมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเล็กน้อยเช่นการโยกย้ายหน้าที่การเพิ่มเครื่องมือใหม่หรือการจับทีมข้ามแผนกเพื่อเร่งผลลัพธ์สำหรับคุณนี่เป็นโอกาสทองในการขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของข้อมูลเชื่อมคนเชื่อมงานและทำให้การสื่อสารไหลลื่นขึ้นคนจะเข้าหาคุณเพื่อขอคำปรึกษาเพราะมองว่าคุณอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่ายได้หากคุณเป็นหัวหน้างานการมอบหมายงานอย่างชัดเจนและติดตามผลแบบใกล้ชิดในช่วงกึ่งกลางเดือนจะทำให้ทีมส่งงานทันเวลาและคุณเก็บแต้มความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นหากเป็นพนักงานทั่วไป เดือนนี้เหมาะกับการเสนองานพิเศษหรืออาสารับโจทย์ที่ค้างอยู่เพราะมีแนวโน้มว่าจะทำได้ดีจนผู้ใหญ่เห็นศักยภาพมากขึ้น
สำหรับชาวกุมสายอิสระฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการงานใหม่จะมาจากเครือข่ายเก่าและคำบอกต่อเป็นสำคัญคอนเทนต์ที่อิงข้อมูลจริงรีวิวเคสจริง หรือการโชว์เบื้องหลังการทำงานจะสร้างความไว้วางใจได้ดีมีแนวโน้มได้รับ brief ที่มี scope ชัดเจน และงบประมาณพอเหมาะสิ่งที่ควรระวังคือการรับงานซ้อนเกินกำลังในสัปดาห์ที่ 2-3 เพราะความกระตือรือร้นอาจทำให้ตารางแน่นเกินไปควรยึดหลักคุณภาพก่อนปริมาณตั้งเงื่อนไขการส่งงาน และเกณฑ์การแก้ไขให้ชัดเจนตั้งแต่ต้นเพื่อลดงานไหลย้อนนอกจากนี้เอกสารสัญญาใบเสนอราคา และการนัดหมายชำระเงินควรระบุเป็นลายลักษณ์อักษรให้ครบถ้วนจะช่วยกันความคลาดเคลื่อนและรักษาเงินสดหมุนเวียนให้ไหลลื่น ช่วงต้นเดือนเหมาะกับการเก็บงานเก่าให้จบการเคลียร์อีเมลค้างการทำบันทึกประชุมให้เป็นระบบ และการจัดแฟ้มเอกสารเพื่อเตรียมเข้าช่วงเร่งเครื่องกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนเป็นเวลาของการ present งานเจรจาข้อตกลง และปิดดีลคุณจะใช้เหตุผล และข้อมูลสนับสนุนได้อย่างมีพลังทำให้คนเชื่อมั่นได้ง่ายหากต้องสัมภาษณ์งานเปลี่ยนงานหรือยื่นเลื่อนตำแหน่งให้เตรียมผลงาน เชิงตัวเลขเป้าหมายและผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง จะช่วยให้คำขอของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น ด้านการเงินเดือนนี้ภาพรวมเป็นบวกแบบค่อยเป็นค่อยไปรายได้ประจำมีแนวโน้มคงที่และอาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากโบนัสเฉพาะกิจค่าคอมมิชชั่นหรือ OT ที่วางแผนไว้ดีรายได้เสริมจากงานโปรเจกต์งานที่ใช้ทักษะเฉพาะหรือการขายสินค้าดิจิทัลมีโอกาสเติบโต โดยเฉพาะสิ่งที่แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริงและอธิบายคุณค่าได้ชัดเจน สิ่งสำคัญคือการบริหารกระแสเงินสดให้แม่นยำตั้งรอบรับเงินให้ตรงกับรอบจ่ายเงินหลัก และกันเงินสำรองเผื่อดีเลย์อย่างน้อยหนึ่งรอบบิล คุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้นทันทีเมื่อแยกบัญชีรายรับรายจ่ายงานกับส่วนตัวให้เด็ดขาด เพราะช่วยให้มองเห็นกำไรแท้จริง และกล้าตัดสินใจลงทุนได้ถูกจังหวะ
ค่าใช้จ่ายจำเป็นยังควบคุมได้แต่จะมีรายการจ่ายเพื่ออัปเกรดเครื่องมือซอฟต์แวร์หรือคอร์สพัฒนาทักษะหากใช้เพื่อยกระดับประสิทธิภาพงานและคืนทุนใน 3-6 เดือนถือว่าเหมาะสมการซื้ออุปกรณ์ราคาใหญ่ควรเทียบข้อเสนออย่างน้อย 2-3 เจ้าและมองภาพรวมค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานไม่ใช่เพียงราคาซื้อครั้งแรกจะช่วยให้คุณไม่พลาดค่าใช้จ่ายแฝงส่วนหนี้สินหมุนเวียนสามารถจัดตารางชำระให้สั้นลงได้ถ้าคุณกันเงินเพิ่มเล็กน้อยในช่วงปลายเดือน หลีกเลี่ยงการรูดจ่ายแบบผ่อนยาวโดยไม่จำเป็นเพราะอาจทำให้กระแสเงินสดตึงในเดือนถัดไป ถ้าคุณทำธุรกิจควรจับตายอดขายจากช่องทางออนไลน์และลูกค้าเดิมเป็นพิเศษกลยุทธ์ที่ได้ผลคือการทำชุดสินค้าบันเดิลบริการหรือแพ็กเกจสมาชิกที่ให้คุณค่าเพิ่มชัดเจนลดต้นทุนการหาลูกค้าใหม่และเพิ่มมูลค่าต่อบิลการตั้งส่วนลดควรยึดหลักต้นทุนจริงและกำไรเป้าหมายไม่ลดแบบกว้างๆเพื่อปิดการขายเร็วเพราะเดือนนี้ลูกค้าตัดสินใจจากเหตุผล ข้อมูลและความคุ้มค่าการทำใบเสนอราคาที่มีตัวเลือก3ระดับจะทำให้ลูกค้าเลือกจ่ายในกรอบที่คุณต้องการได้ง่ายขึ้น
สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่อยากขยับฐานรายได้ให้เน้นการวัดผลงานเชิงตัวเลขและ Impact ต่อทีมเช่นลดเวลาทำงานซ้ำซ้อนเพิ่มความแม่นยำของข้อมูล หรือทำให้ยอดขายต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้นเก็บหลักฐานก่อนหลังชัดเจน และนำเสนออย่างเป็นขั้นตอนคุณจะได้อานิสงส์จากความเป็นมืออาชีพและความนิ่งยามเจรจาทำให้มีโอกาสได้ปรับค่าตอบแทนหรือได้โปรเจกต์ที่มีค่าตอบแทนพิเศษส่วนใครกำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เรซูเมที่เน้นผลลัพธ์เป็นเปอร์เซ็นต์ และการแก้ปัญหาองค์กรจะโดดเด่นเป็นพิเศษ สิ่งที่ควรระวังด้านการเงินคือการใช้จ่ายจากอารมณ์เมื่อรู้สึกเหนื่อยหรือกดดันเพราะสัปดาห์กลางเดือนจะมีงานถาโถมถ้าคุมวินัยได้ดีคุณจะผ่านไปได้พร้อมยอดเงินคงเหลือที่ชวนยิ้มวิธีง่ายที่สุดคือการเงินสนุกไว้ก้อนเล็กๆตั้งแต่ต้นเดือนแล้ววางกติกาใช้เฉพาะวันพักเพื่อไม่ให้ไปกระทบเงินหมุนหลักนอกจากนี้ควรตรวจสอบสัญญาการเงินประกันหรือเงื่อนไขสมัครสมาชิกอัตโนมัติที่ไม่ค่อยได้ใช้ปิดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจะช่วยปลดล็อกกระแสเงินสดให้โล่งขึ้นทันตา ปลายเดือนมีสัญญาณดีเกี่ยวกับการปิดยอดการเก็บหนี้การเคลียร์อินวอยซ์และการรับข่าวดีเรื่องงบหรืออนุมัติโครงการหากคุณยื่นขอทุนสนับสนุนอุปกรณ์หรือเสนอของงบภายในองค์กรมีโอกาสได้รับไฟเขียวเมื่อเอกสารครบถ้วนและเหตุผลชัดเจนคุณยังมีเกณฑ์ได้ของขวัญการเงินเล็กๆน้อยๆจากคนใกล้ตัวหรือลูกค้าที่พอใจผลงานเป็นแรงใจให้เดินหน้าต่ออย่างมั่นคง สรุปแล้วด้านการงานของชาวลัคนากุมในเดือนกันยายนเด่นเรื่องการจัดระบบการสื่อสารที่ชัดการเป็นศูนย์กลางเชื่อมทีมและการปิดดีลด้วยข้อมูลส่วนการเงินเติบโตอย่างมีวินัยจากรายได้ที่หลากหลาย และการบริหารกระแสเงินสดที่แม่นยำเมื่อตั้งเป้าหมายเป็นขั้นเป็นตอนแยกบัญชีให้ชัดรักษาวินัยค่าใช้จ่ายและลงทุนเฉพาะสิ่งที่เร่งประสิทธิภาพคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆและสร้างฐานะที่มั่นคงรองรับการเติบโตในเดือนต่อไปได้อย่างสบายใจ
ในเดือนกันยายนปีนี้พลังงานด้านความรักและสุขภาพของชาวลัคนากุมค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้นเหมือนทะเลที่เริ่มนิ่งหลังคลื่นใหญ่คุณจะสังเกตเห็นตัวเองรับฟังมากขึ้นอดทนมากขึ้นและเลือกใช้ถ้อยคำที่นุ่มนวลขึ้นโดยไม่เสียความจริงใจความรักจึงมีพื้นที่ให้เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติไม่เร่งรีบไม่ตัดสินเร็วเกินไปแต่กลับลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าของกันและกันจากการกระทำที่สม่ำเสมอมากกว่าคำพูดที่หวือหวา
สำหรับคนมีคู่เดือนนี้เด่นเรื่องการคุยกันแบบลงรายละเอียดทั้งเรื่องเป้าหมายส่วนตัวเรื่องการเงินในบ้านเรื่องเวลาคู่และเวลาส่วนตัวเมื่อคุณกล้าเปิดใจว่าคุณต้องการอะไรและรับฟังว่าคู่ของคุณต้องการอะไรความเข้าใจจะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมบางคู่จะได้ปรับบทบาทใหม่เช่นแบ่งหน้าที่งานบ้านให้สมดุลขึ้นปรับเวลาพักร่วมกันให้แน่นอนขึ้นหรือตกลงวิธีดูแลกันในเวลายุ่งจุดแข็งของช่วงนี้คือการแก้ปัญหาเก่าๆด้วยมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น สิ่งที่เคยเงียบใส่กันหรือหลีกเลี่ยงจะถูกหยิบมาวางบนโต๊ะอย่างเรียบง่าย และเคารพกันผลลัพธ์คือบรรยากาศคล้ายการรีเซ็ตความรักให้กลับมาใสสะอาด และไว้ใจกันมากขึ้น
สำหรับคู่ที่เพิ่งเริ่มคบหรือกำลังก่อตัวความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความหวือหวาคุณควรแสดงให้เห็นผ่านการนัดหมายที่ตรงเวลาการทักทายสั้นๆที่ใส่ใจการจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของอีกฝ่ายและการไม่หายไปแบบไร้คำอธิบายความสัมพันธ์จะก้าวหน้าเมื่อคุณยอมเล่าเรื่องชีวิตประจำวันให้กันฟังไม่จำเป็นต้องโชว์ความสมบูรณ์แบบแต่ซื่อสัตย์กับจังหวะชีวิตจริงของคุณผู้ใหญ่หรือเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายอาจมีบทบาทช่วยเป็นพยานความสัมพันธ์ทำให้ความรักดูจริงจังและพร้อมพัฒนาไปข้างหน้า สำหรับคนโสดความรักในเดือนนี้มาในรูปแบบของการรู้จักตัวเองให้ลึกขึ้นก่อนแล้วจักรวาลจะส่งคนที่คลื่นพลังใกล้เคียงกันเข้ามาคุณจะมีเสน่ห์เวลาพูดเรื่องสิ่งที่คุณเชื่อจริงๆงานที่คุณรักหรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำเพราะแววตาที่จริงใจและความคิดที่เป็นระบบของคุณทำให้คนรู้สึกไว้ใจการพบเจอมีแนวโน้มเกิดจากเครือข่ายเพื่อนร่วมงานงานอีเวนท์ที่เกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพหรือกิจกรรมอาสาที่ใช้ทักษะของคุณใครบางคนที่เคยคุยกันแล้วห่างไปอาจทักกลับมาในจังหวะที่คุณนิ่งและพร้อมคุยอย่างมีมารยาทมากขึ้น หากจะเริ่มคุยใหม่ให้ใช้กติกาง่ายๆว่าคุยด้วยความตั้งใจตอบตามเวลาที่เหมาะสมและไม่ทดสอบกันด้วยความเงียบความสัมพันธ์จะค่อยๆงอกงามอย่างน่ารัก ความรักของชาวลัคนากุมในเดือนนี้ยังได้อานิสงส์จากการดูแลพื้นที่บ้านและมุมส่วนตัว เมื่อบ้านเป็นที่ที่ใจสงบความสัมพันธ์ก็สงบตามลองจัดเตียงให้รับแสงเช้าพอดีเปลี่ยนผ้าปูให้สะอาดนุ่มจัดโต๊ะกินข้าวให้ว่างสำหรับมื้อพิเศษเล็กๆสัปดาห์ละครั้งหรือมุมชากาแฟหนังสือที่นั่งคุยกันแบบโดยไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมารบกวน 2-30 นาที ต่อวันบรรยากาศแบบนี้จะค่อยๆเยียวยาช่องว่างทำให้คำว่ารักไม่ได้เกิดจากคำพูดเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากชั่วโมงคุณภาพที่คุณให้กันจริงๆสิ่งที่ควรระวังด้านความรักคือความคาดหวังที่ล้ำหน้าความเป็นจริงเกินไปช่วงกลางเดือนคุณอาจยุ่งกับงานหรือเรื่องส่วนตัวจนเผลอตอบสั้นตอบช้าหรือดูเหมือนไม่สนใจหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้บอกขอบเขตเวลาอย่างอ่อนโยนเช่นวันนี้ติดงานยาวขอกลับมาคุยอย่างตั้งใจตอนค่ำวิธีบอกสถานะอย่างตรงไปตรงมาจะรักษาความไว้วางใจได้ดีอย่าปล่อยให้ความเงียบแปลความหมายเอง เพราะความเงียบในช่วงนี้อาจถูกตีความเกินจริงโดยไม่ตั้งใจ
ด้านสุขภาพเดือนนี้จังหวะดีที่สุดคือคำว่าสมดุลและสม่ำเสมอร่างกายของคุณตอบสนองดีต่อกิจวัตรที่เรียบง่ายแต่ทำต่อเนื่องโดยเฉพาะการนอนให้พอการดื่มน้ำให้พอและการเคลื่อนไหวที่ช่วยระบบไหลเวียนเลือดคุณจะสังเกตว่าพลังงานโดยรวมเพิ่มขึ้นเมื่อคุณเริ่มวันด้วยน้ำอุ่น1แก้วและการยืดเหยียดสั้นๆ10นาทีโดยเน้นช่วงคอบ่าไหล่หลังช่วงล่างและน่องข้อเท้าซึ่งเป็นจุดที่ลัคนากุมมักตึงง่ายจากการนั่งทำงานหรือจ้องหน้าจอนาน การเดินเร็ว 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงในช่วงเย็นหรือเช้าตรู่จะช่วยคลายสมองและทำให้การนอนหลับลึกขึ้นอย่างเห็นผล เรื่องอาหารควรกลับสู่พื้นฐานที่ทำได้จริงเลือกแหล่งโปรตีนที่สะอาดผักผลไม้ใยอาหารสูงธัญพืชไม่ขัดสีและไขมันดีในปริมาณเหมาะสมร่างกายของคุณตอบโจทย์กับมื้อที่ไม่หนักเกินไป และมีสัดส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่พอดีเพื่อลดอาการโหยตอนบ่ายหากในช่วงกลางเดือนมีงานถาโถมและคุณเผลอข้ามมื้อให้เตรียมของว่างที่มีคุณค่าจริงเช่นถั่วไม่เค็มโยเกิร์ตธรรมชาติผลไม้ไฟเบอร์สูงแทนขนมหวานที่ทำให้น้ำตาลเหวี่ยงขณะเดียวกันอย่าลืมดื่มน้ำให้พอ โดยค่อยๆจิบทั้งวันคุณจะรู้สึกหัวใสขึ้นและอ่อนล้าลดลงอย่างชัดเจน สุขภาพจิตใจเป็นธีมสำคัญในเดือนนี้คุณจะอยู่ในสภาวะคิดได้ชัดและใจสงบเมื่อจัดลมหายใจให้เป็นจังหวะลองใช้การหายใจแบบยาว และลึกหายใจเข้าให้ยาวนับในใจช้าๆกลั้นไว้สั้นๆแล้วหายใจออกให้นานกว่าเข้าเล็กน้อยทำต่อเนื่อง 3-5 นาทีในตอนเช้า หรือก่อนนอนความฟุ้งซ่านจะลดลงทำให้คุณตั้งใจฟังคนรักได้ดีขึ้นและตัดสินใจเรื่องสำคัญได้แม่นขึ้นหากมีเรื่องกังวลสะสมให้เขียนลงกระดาษก่อนนอนเป็นรายการสั้นๆแล้วปิดสมุดวางไว้แพลงหรือนวดเท้าสั้นๆก่อนขึ้นเตียง สมองจะรับสัญญาณว่าคุณได้วางเรื่องไว้แล้วและพร้อมหลับลึก
ระบบไหลเวียนและข้อเท้าเป็นจุดที่ควรเอาใจใส่เป็นพิเศษหลีกเลี่ยงการนั่งท่าเดิมนานเกิน1 ชั่วโมงให้ลุกเดินยืดน่องหมุนข้อเท้าเล็กน้อยและปรับท่านั่งให้หลังยืดคอผ่อนน้ำหนักไม่ทิ้งไปข้างใดข้างหนึ่งหากต้องใส่รองเท้าทั้งวันเลือกรองเท้าที่ support ดีและพื้นไม่แข็งจนเกินไปการแช่เท้าในน้ำอุ่นผสมเกลือแร่หรือสมุนไพรอ่อนๆสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งจะช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีหลับสบายขึ้นและอารมณ์อ่อนโยนขึ้นโดยอัตโนมัติในมิติพลังงานภายในเดือนนี้เหมาะกับการตั้งเจตจำนงเล็กๆต่อความรักและสุขภาพทุกเช้าเช่นวันนี้จะฟังให้มากกว่าพูดวันนี้จะดื่มน้ำให้พอวันนี้จะให้เวลาคู่ของเรา15 นาทีแบบไม่มีโทรศัพท์การทำสิ่งเล็กๆซ้ำทุกวันจะก่อเป็นกำแพงป้องกันความเครียดและเพิ่มภูมิต้านทานใจบางคนอาจรู้สึกสว่างขึ้นเมื่อเปิดเสียงธรรมชาติเสียงน้ำไหลหรือเสียง ระฆังเบาๆในห้องนอนก่อนหลับช่วยปรับคลื่นสมองให้นุ่มและลดการคิดวนได้ดี
ปลายเดือนเป็นช่วงที่ร่างกายตอบแทนความสม่ำเสมอคุณจะรู้สึกแน่นอกน้อยลงหายใจคล่องขึ้นอารมณ์เสถียรมากขึ้นคนรักหรือคนใกล้ตัวจะสังเกตว่าคุณยิ้มง่ายและเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆระหว่างวันกลายเป็นความทรงจำอบอุ่นเช่นมื้ออาหารเรียบง่ายที่ทำด้วยกันการเดินช้าๆหลังฝนตก หรือการนั่งฟังเพลงเงียบๆข้างกันสิ่งเหล่านี้เติมเชื้อไฟให้ความรักโดยไม่ต้องใช้คำหวานมากมายแต่กลายเป็นพลังคงที่ที่ทำให้ต่างฝ่ายกล้าพูดความต้องการและก้าวไปด้วยกันภาพรวมเดือนกันยายนของชาวลัคนากุมในเรื่องความรักคือความนิ่งที่งดงามความสม่ำเสมอที่รักษากันและกันและการสื่อสารที่อ่อนโยนแต่ชัดเจนด้านสุขภาพคือการคืนสู่กิจวัตรพื้นฐานที่ทำต่อเนื่องได้จริงทั้งการนอนหลับการดื่มน้ำการเคลื่อนไหว และการดูแลข้อเท้าไหลเวียนเลือดเมื่อคุณให้คุณค่ากับสิ่งเล็กๆเหล่านี้ทุกวันความรักจะอุ่นขึ้นสุขภาพจะแข็งแรง ขึ้นและใจของคุณจะมั่นคงพอที่จะกอดทั้งความสำเร็จ และความท้าทายของเดือนนี้ไว้อย่างสง่างาม เดือนกันยายนนี้เคล็ดลับการเสริมดวงของชาวลัคนากุมคือการพาความคิดที่กว้างไกลกลับมาวางลงบนพื้นให้เป็นรูปธรรมให้พลังงานแห่งความคิดสร้างสรรค์เดินคู่กับวินัย และความสม่ำเสมอเริ่มจากการปรับสภาพแวดล้อมรอบตัวให้โปร่งโล่งและสะอาดเพราะพื้นที่ที่เป็นระเบียบจะเปิดทางให้โชคดีเข้ามาง่ายขึ้นจัดโต๊ะทำงานให้เหลือเพียงของจำเป็นเปิดหน้าต่างรับแสงเช้าเล็กน้อยและวางแก้วน้ำใสหนึ่งแก้วไว้ทางขวามือของพื้นที่ทำงานตั้งใจอธิษฐานในใจสั้นๆว่าขอให้วันนี้มีสติความนิ่งและคนดีๆเข้ามาร่วมทาง เมื่อจบงานในแต่ละวันให้ล้างแก้วนั้นแล้วเทน้ำรดต้นไม้เป็นสัญญาณว่าคุณได้คืนสิ่งดีงามกลับสู่โลก
สีที่เกื้อหนุนในเดือนนี้คือโทนฟ้าน้ำเงินขาวและเงินโลหะสลับด้วยม่วงอ่อนเพื่อเสริมความสงบเลือกใช้ในชุดทำงานผ้าพันคอเคสโทรศัพท์หรือของเล็กๆบนโต๊ะทำงานเพื่อรักษาคลื่นใจให้ราบเรียบถ้าต้อง present งานหรือเจรจาสำคัญให้เลือกโทนฟ้าหรือขาวเป็นหลักเพราะช่วยขับความน่าเชื่อถือและเปิดทางการสื่อสารขณะเดียวกันควรชะล้างพลังงานค้างจากวันก่อนๆด้วยการอาบน้ำอุ่นช่วงหัวค่ำเน้นลมหายใจยาวและลึกปล่อยไหลผ่านช่วงคอบ่าไหล่แล้วตั้งเจตจำนงเงียบๆว่าคืนนี้จะหลับอย่างสงบเพื่อให้ร่างกายและจิตใจพร้อมรับโอกาสของวันรุ่งขึ้น
เคล็ดลับด้านการงานและทรัพย์ให้ใช้สมุดบันทึกเล่มเดียวเป็นศูนย์กลางของเดือนเขียนรายการ3อย่างในทุกเช้างานสำคัญที่สุดที่ต้องเสร็จ1อย่างงานที่ช่วยคนอื่น1อย่างและสิ่งเล็กๆที่ทำให้ใจอ่อนโยน1อย่างเมื่อครบทั้ง3อย่างให้ปิดท้ายด้วยประโยคขอบคุณสั้นๆก่อนนอนวิธีนี้จะปรับคลื่นใจให้สอดคล้องกับโชคทางงานและโชคทางคนสำหรับการเงินให้แบ่งซองหรือบัญชีเป็น2กองคือค่าใช้จ่ายจำเป็นและการเติบโตตั้งกติกากับตัวเองว่าทุกครั้งที่มีรายรับเข้ามาจะกันส่วนเล็กๆไว้ให้การเติบโตทันที ไม่เลื่อนและไม่ต่อรองกับความตั้งใจของตัวเอง เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอแม้ตัวเลขจะค่อยเป็นค่อยไปแต่กระแสลมแห่งความมั่งคั่งจะพัดเวียนกลับมาอย่างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พลังบุญที่สอดคล้องกับลัคนากุมในเดือนนี้คือการช่วยให้ข้อมูลความรู้และน้ำสะอาดไปถึงผู้คนตั้งใจมอบหนังสือดีๆให้โรงเรียนห้องสมุดเล็กๆสนับสนุนค่าบริการอินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษาของเด็กหรือครอบครัวที่ขาดแคลนเติมตู้ปันสุขด้วยน้ำดื่มสะอาดหรือเวชภัณฑ์พื้นฐานเล็กน้อยทำด้วยใจเงียบๆไม่ต้องประกาศเมื่อให้ด้วยความตั้งใจจริงโลกจะส่งเครือข่ายคนดีและลูกค้าที่จริงใจกลับมาหาคุณอย่างพอดีจังหวะ บ้านคือฐานบุญอีกจุดหนึ่งจัดเตียงให้หันรับลมอ่อนๆจากหน้าต่างในยามเช้าเปลี่ยนผ้าปูเตียงให้สะอาด และนุ่มตั้งแจกันดอกไม้สีอ่อนหรือใบไม้เขียวหนึ่งมุมเพื่อให้สายตาได้พักหากมีหิ้งพระหรือมุมศรัทธาให้เช็ดถูด้วยผ้าชุบน้ำอุ่นบูชาด้วยน้ำสะอาดหนึ่งแก้วและดอกไม้กลิ่นอ่อนกล่าวคำระลึกบุญของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณแล้วตั้งใจว่าจะใช้คำพูดที่สุภาพในวันนี้หนึ่งวันเพียงประโยคเดียวนี้จะเสริมดวงด้านความรักและเมตตามหานิยมอย่างเงียบงาม
ความรักในเดือนนี้เสริมด้วยเวลาคุณภาพที่สั้นแต่สม่ำเสมอตั้งกติกาเล็กๆกับคนรักหรือคนในครอบครัวว่าจะมีช่วงที่วางโทรศัพท์วันละ15 นาที เพื่อคุยกันด้วยตาและหูจริงๆเล่าเรื่องเล็กๆของวันนั้นให้กันฟังเช่นเรื่องที่ทำให้ยิ้มเรื่องที่ทำให้เรียนรู้หรือเรื่องที่อยากขอบคุณกันและกันพิธีกรรมเล็กๆเช่นการชงน้ำชาหรือเครื่องดื่มอุ่นๆให้กันในยามค่ำการเดินช้าๆหลังฝนหรือการฟังเพลงเบาๆข้างกันจะเป็นสะพานที่พาความเข้าใจกลับมาหากมีเรื่องค้างใจให้พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มและคำที่ตรงไปตรงมาไม่ประชด ไม่ย้อนแย้งตั้งใจฟังให้จบก่อนค่อยตอบความรักจะขยายตัวเพราะความอ่อนโยนที่จับต้องได้
สุขภาพกายใจเสริมดวงอย่างมากในช่วงนี้เริ่มเช้าด้วยน้ำอุ่นหนึ่งแก้วและการยืดเหยียด 10-15 นาทีโฟกัสที่ข้อเท้าน่องหลังช่วงล่างและสะบักเพื่อให้ระบบไหลเวียนเปิดทางระหว่างวันอย่านั่งหรือยืนนานเกินชั่วโมง โดยไม่ขยับลุกเดินหมุนข้อเท้ายืดคอเล็กน้อยหายใจยาวเพื่อเคลียร์หัวหากรู้สึกเครียดให้ปิดตาและหายใจแบบยาวกว่าตอนหายใจเข้าเล็กน้อย 3-5 รอบใจจะนุ่มลงและกลับมาสงบได้เร็วขึ้นอาหารที่เกื้อหนุนคือโปรตีนสะอาดผักผลไม้ใยอาหารสูงธัญพืชไม่ขัดสีและน้ำสะอาดที่จิบสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงความหวานจัดและมื้อดึกที่หนักท้องเพื่อให้การนอนหลับลึก และตื่นมาพร้อมพลังที่เต็มกว่าเดิม
วัตถุเสริมใจที่สอดคล้องกับพลังของเดือนนี้คือหินสีที่ให้ความสงบและสติเช่นอเมทิสอะความารีนหรือโซดาไลท์หากมีอยู่แล้วให้ทำความสะอาดด้วยน้ำไหลและวางตากแดดอ่อนหรือแสงจันทร์บางๆชั่วครู่ก่อนพกติดตัวไว้ยามต้องเจรจาหรือตั้งไว้บนโต๊ะทำงานให้เป็นเครื่องเตือนใจให้พูดช้าฟังมากและตัดสินใจอย่างมีข้อมูลหากไม่มีหินก็ใช้ใบไม้สีเขียวอ่อนหรือรูปภาพท้องฟ้าสีฟ้าแทนได้เพราะจุดหมายแท้จริงไม่ใช่วัตถุแต่เป็นการตั้งใจอยู่กับปัจจุบันอย่างอ่อนโยน ทิศที่เหมาะแก่การรับลมดีในเดือนนี้คือทิศตะวันออกในยามเช้าเปิดหน้าต่างหรือเดินรับแสงอ่อนๆสักครู่ตั้งใจบอกกับตัวเองว่าจะไม่เร่งเร้าโชคแต่จะทำสิ่งตรงหน้าให้ดีที่สุดทีละขั้น จากนั้นจึงเริ่มงานสำคัญก่อนงานเล็กเพียงชั่วโมงแรกของวันถ้าวางรากฐานได้มั่นคงพลังงานทั้งวันจะนิ่งและยืดหยุ่นพอที่จะรับข่าวดีที่วิ่งเข้ามาโดยไม่สะดุด หากต้องการเพิ่มแรงส่งด้านโชคลาภให้ใช้พิธีกรรมเล็กๆในคืนวันใดวันหนึ่งของสัปดาห์ต้มน้ำอุ่นวางถ้วยชาหรือแก้วน้ำไว้หน้าต่างเปิดใจทบทวนสิ่งดีที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์แม้เพียงเรื่องเล็กน้อยแล้วกล่าวคำขอบคุณช้าๆพร้อมตั้งจิตอธิษฐานถึงเป้าหมายที่ชัดเจนหนึ่งอย่างในสัปดาห์ถัดไปเมื่อจบพิธีให้จิบน้ำอุ่นหนึ่งอึกเป็นการรับคำตั้งใจเข้าสู่ภายในแล้วเขียนเป้าหมายนั้นลงในสมุดเล่มเดิมการยืนยันแบบเรียบง่ายแต่สม่ำเสมอจะเชื่อมโชคกับการลงมือทำเข้าหากันอย่างเป็นรูปธรรม อย่าลืมคืนพลังให้ตัวเองด้วยกิจกรรมที่ทำให้ใจเบาเช่นเสียงน้ำไหลเสียงระฆังเบาๆหรือเสียงธรรมชาติช่วงก่อนหลับปิดไฟให้มุมห้องสลัวอาจจุดเทียนสว่างเพียงเล็กน้อยเพื่อเตือนให้หายใจยาวและปล่อยความคิดวนการเคารพเวลานอนของตัวเองคือการบูชาพลังชีวิตที่ดีที่สุดเมื่อพักพอใจจะอ่อนโยนคำพูดจะนุ่มงานจะคมและคนจะอยากอยู่ใกล้โชคดีจึงเข้ามาโดยไม่ต้องไล่ตาม ท้ายที่สุดเดือนกันยายนของชาวลัคนากุมเป็นเวลาที่ดวงเสริมแรงได้มากจากความสม่ำเสมอและการดูแลรายละเอียดเล็กๆในชีวิตประจำวันจัดพื้นที่ให้โล่งเปิดรับแสงเช้าตั้งเจตจำนงเงียบๆดูแลลมหายใจยืดเหยียดให้เลือดลมไหลเวียนทำบุญที่พาโอกาสทางความรู้และน้ำสะอาดไปถึงผู้อื่นรักษาคำพูดให้สุภาพและตรงไปตรงมาใช้สีและวัตถุที่ทำให้ใจสงบและจดเป้าหมายลงสมุดทุกวันเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องดวงทางงานทางคนและทางทรัพย์จะค่อยๆเปิดเป็นลำแสงยาวส่องเส้นทางให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและสบายใจ ขออำนวยพรให้ชาวลัคนากุมในเดือนกันยายนปี 2568 นี้จงมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองขอให้ดวงดาวที่หมุนเวียนในจักรวาลส่งแสงแห่งโชคลาภลงมาโอบล้อมชีวิตของท่านให้ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความสำเร็จทุกความพยายามที่ได้ทุ่มเทไปแล้วขอให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่งดงามและจับต้องได้เป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการลงทุนหรือการประกอบกิจการใดๆก็ขอให้มีทางเปิดออกมาอย่างชัดเจนเหมือนประตูสมบัติที่ถูกไขด้วยกุญแจทองคำ ขอให้ท่านมีวาสนาได้พบเจอกับผู้ใหญ่และผู้คนที่จริงใจเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนไม่ว่าจะเป็นด้านงานด้านการเงินหรือด้านโอกาสใหม่ๆขอให้ความไว้วางใจและความเชื่อมั่นเกิดขึ้นต่อชื่อเสียงและความสามารถของท่านคนที่เคยไม่เห็นคุณค่าขอให้กลับมาให้การยอมรับและคนที่เคยสงสัยในความสามารถขอให้เปลี่ยนเป็นศรัทธาเพื่อให้ท่านได้เดินบนเส้นทางแห่งความมั่นคงที่กว้างใหญ่ยิ่งขึ้น ในเรื่องการเงินขอให้กระแสทองไหลเข้ามาไม่ขาดสายเหมือนสายน้ำที่ชุ่มฉ่ำไหลรินลงสู่ไร่นาขอให้มีเงินสดหมุนเวียนในกระเป๋าไม่พร่องเงินเก็บในบัญชีเพิ่มพูนงอกเงยดุจต้นไม้ที่ผลิดอกออกผลเต็มต้นขอให้ทุกการใช้จ่ายกลายเป็นการลงทุนที่คืนกำไรกลับมามากกว่าที่คาดหวังไม่ว่าจะจับต้องสิ่งใดลงแรงสิ่งใดขอให้พลิกเป็นเงินทองได้ทั้งสิ้นขอให้ ช่องทางรายได้เปิดหลายทิศหลายทางจนชีวิตเต็มไปด้วยความสบายไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องการเงินเหมือนในวันเก่าๆ ขอให้บุญเก่าบุญใหม่ที่ท่านได้สั่งสมมาส่งผลในเดือนนี้ให้ลาภผลอันประเสริฐตกลงมาสู่มือแบบไม่คาดคิดขอให้มีโชคใหญ่จากการเสี่ยงดวงบ้างเล็กน้อยหรือมีทรัพย์สินเงินทองตกมาถึงท่านโดยไม่ทันตั้งตัวเช่นของขวัญเงินสนับสนุนหรือผลประโยชน์จากงานที่เคยทำไว้ขอให้เงินทองเหล่านี้กลายเป็นพลังใจและพลังชีวิตให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงความสุขในครอบครัวและความรักก็ขอให้มั่งคั่งไม่แพ้กันขอให้คนที่ท่านรักและคนใกล้ชิดเป็นที่พึ่งพิงและส่งกำลังใจให้ท่านทุกย่างก้าวความอบอุ่นจากคนรอบตัวจะเป็นเหมือนเสาเอกที่ค้ำจุนชีวิตให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆขอให้หัวใจของท่านเต็มไปด้วยความสงบความเข้าใจและความมั่นใจว่าทุกสิ่งที่ทำมีคนคอยอยู่ข้างหลังเสมอ ในด้านสุขภาพขอให้ร่างกายแข็งแรงดุจภูผาขอให้การนอนหลับพักผ่อนเพียงพอเติมเต็มพลังงานใหม่ให้ตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นทุกเช้าขอให้ทุกอวัยวะภายในสมดุลแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาทำให้ใจหม่นหมองขอให้สุขภาพใจผ่องใสมีสติและความสงบที่มั่นคงเมื่อใจสงบแล้วโชคลาภเงินทองก็จะไหลเข้ามาอย่างราบรื่น ท้ายที่สุดนี้ขอให้เดือนกันยายนกลายเป็นเดือนที่ท่านรู้สึกได้จริงว่าชีวิตยกระดับขึ้นอีกขั้น ขอให้ความจนความขาดแคลนความกลุ้มใจถูกลบล้างออกไปแทบไม่เหลือและแทนที่ด้วยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์และความสุขแบบเต็มรอบให้ท่านได้เป็นเศรษฐีทั้งทางโลกและทางใจร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่ำรวยกัลยาณมิตรและร่ำรวยบุญกุศลที่คอยคุ้มครองหนุนเสริมไปตลอดทั้งเดือนนี้และต่อต่อไปด้วยเถิด